Eternals ตัวแทนในการเปิดจักรวาลใหม่ สู่มหากาพย์สงครามระดับ cosmic อย่างที่เราทราบกันดี จักรวาลหนัง marvel ณตอนนี้ ได้เริ่มก้าวเข้าสู่เฟสสี่ เฟสแห่งความเวอร์วังอลังการที่มากขึ้นกว่าเดิม ตัวละครที่ทรงพลัง เริ่มก้าวเข้าสู่จักรวาลหลัก และทำให้การต่อสู้ต่างๆ ยิ่งใหญ่ เร้าใจ อลังการมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Scarlet Witch ที่พลังของเธอเริ่มเข้าใกล้กับ comic หรือ Captain Marvel ที่ไม่ว่าจะดูยังไง มันก็เก่งกว่าชาวบ้านจนเขียนบทยาก โอ้ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงตัวละครเหล่านี้กันครับ เพราะวันนี้เป็นคิวของ Eternals ฮีโร่พลังเทพเจ้า <laughs> ต้นกำเนิดของ Eternals ใน comic ต้องย้อนเวลาไปมากกว่าล้านปี เผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่ Celestial ได้เข้ามาทำการทดลองกับสปีชีส์ Homo sapiens เออเหนื่อยชิบหาย จอดอแกพูดไปได้ยังไงวะเนี่ย ซึ่งผลจากการทดลองได้เกิดมาเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ สาม เผ่า ซึ่งก็คือ Human Deviant and Eternal Human เนี่ยก็คือเผ่ามนุษย์นั่นเองครับ Deviant เนี่ยคือเผ่าที่ได้รับผลจากการทดลองทำให้มีหน้าตาแปลกประหลาด แต่ว่าพละกำลังเนี่ยสูงสูง ส่วนเผ่า Eternals คือเผ่าที่การทดลองประสบความสำเร็จมากที่สุด ทำให้เกิดมามีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับมนุษย์ มีพละกำลังและระดับพลังงานที่ค่อนข้างสูง ซึ่งเผ่าพันธุ์ Eternals มีชีวิตเป็นอมตะ สามารถอยู่ได้ตลอดกาลถ้าไม่ถูกฆ่าตายนะ รวมไปถึงสามารถควบคุมและใช้พลังงาน cosmic ได้ โดยพลังที่ใช้ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคล Eternals มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเทพเจ้ากรีก ด้วยความที่มีพลังอันน่าอัศจรรย์ และคอยช่วยเหลือมนุษย์ในการสร้างอารยธรรม บวกกับหน้าตาที่มันคล้ายๆกันนะ ต่างกับเทพเจ้ากรีกจริงๆนะครับที่เออ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะบทน้อยเหลือเกิน เผ่าพันธุ์นี้นะครับมีกันอยู่หลายคน แต่ละคนเนี่ยพลังส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ถ้าถามว่าเก่งขนาดไหน ตอบง่ายๆเลยครับ โคตรเก่ง หนึ่งหนึ่งธานอสได้เลยแทบทุกคนนั่นเอง ซึ่งสเกลพลังใน comic ของพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง และด้วยความที่มีกันหลายคนทำให้เผ่าพันธุ์นี้แม่งโคตรขี้โกงเลย ผม Peacez กับรายการ พิษwatch จะพาคุณผู้ชมมาประเมินระดับพลังของพวกเขาพร้อมๆกัน ว่าถ้าเกิดพวกเขาเข้าสู่จักรวาลหลักแล้วเนี่ยจะถูก buff มหาศาลจนหนังเสียสมดุลเหมือน Captain Marvel หรือจะถูก nerf เป็นคลี่เหมือนกับ The Hulk ข้อมูลทั้งหมดจะ based on Marvel Cinematic Universe ไม่นับสเกลของทาง Comics เข้าใจตรงกันนะครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงสเกลพลังกันก่อน โดยที่ผมจะใช้ตานอสเนี่ยเป็นตัววัดกึ่งกลางและการประเมินระดับพลังของ Eternals นะครับ จะอ้างอิงและวิเคราะห์จากพลังของตัวละครโดยรวมในจักรวาล และแนวโน้มที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในหนังที่กำลังจะเข้าฉายนั่นเอง เอาล่ะ ค่อยๆฟัง ค่อยๆคิดตามนะครับ ผมจะกรอกหูคุณเอง ตัวละคร top สามใน Marvel ณตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งครับที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันคืออันดับหนึ่งจริงๆนะครับ ซึ่งก็คือ Captain Marvel อันดับสองก็คือ Scarlet Witch ที่ถูก buff พลังขึ้นมาจากในซีรีส์ และอันดับสามก็คือ Doctor Strange ไอ้พวกเนี้ยสามารถหนึ่งหนึ่งกับ Thanos แล้วก็ชนะได้ พลังงานในตัวเนี่ยสูงมาก อันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยพลังใกล้เคียงกับ Infinity Stone นะครับ แต่อันดับหนึ่งเนี่ยคล้ายๆว่าจะใกล้กว่า ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ควรทำวิเคราะห์พลังของไอ้พวกนี้ก่อน แต่ว่าผมขี้เกียจผมก็เลยเอามาลงในนี้หมดเลย แล้วค่อยไปทำแยกทีหลัง ตัวละครพวกนี้นะครับ พอเข้าสู่ phase แบบหลังๆอ่ะพลังก็น่าจะไปไกลขึ้นอีก บางตัวอาจจะ drop ลงนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นตัวชี้วัดที่ดีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ สาม ตัวละครนี้ในช่วงท้ายของเฟสสามก็คือมันถูกตัดบททิ้งเพราะว่าเก่งเกินไปนั่นเอง Scarlet Witch เนี่ยโดนแท่งอัศจรรย์ยิงนะครับ หมอแปลกโดนเอาไปทำเป็นเขื่อน กัปตัน Marvel โดน Power Stone แตกใส่หน้า เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าสเกลพลังของตัวละครต่างๆณตอนนั้นเนี่ยยังไม่สูงมากทำให้ตัวละครพวกนี้ไม่สามารถที่จะมีบทที่เยอะมากมายได้ เพราะมันจะเกิดคำถามว่า why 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 แล้วก็ why แต่ในเฟสสี่เนี่ยจะเป็นการขยายจักรวาลที่กว้างขึ้นหลากหลายขึ้น และมึนหัวยิ่งกว่าเดิมแน่นอน ใน Eternal เนี่ยมีข้อมูลที่หลุดออกมาว่าเขาจะบอกเล่าเรื่องราวของ Celestial และเรื่องราวความเป็นมาของเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังต่างๆ ในตรงนี้เราก็โบะได้ง่ายๆเลยครับ Celestial ใน Eternal คือ Celestial จริงๆ ไม่ใช่ Celestial ตัวจีนแดงแบบอีโก้ใน Guardian of the Galaxy สอง นะครับ พลังของพวกนี้เนี่ยก็จะเยอะเป็นพิเศษ เรียกว่าเยอะชิบหายเลยดีกว่า แทบจะเป็นแบบเจ้าของจักรวาลในยุคนั้นเลยอะซึ่งมันก็จะเป็นการเปิดประตูสู่พลังแห่งความเวอร์วังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังตีนเลยทำให้ไอ้พวกพลังที่แบบเคยเจอมาก่อนหน้านี้นะครับกลายเป็นแบบพลังกิ๊กก๊อกกากไก่ ยกเว้น Infinity Stone นะที่มันยังเยอะอยู่ ทีนี้ระดับพลังของพวก Eternals เนี่ยก็แน่นอนว่ามันจะต้องสูงตามระดับพลังของพวก Celestial ด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าเราคิดตามแนวทางของ Character Management เนี่ยพลังของพวกนี้นะครับน่าจะสูงพอๆกับระดับพวกท็อปใน mcu ณตอนนี้เลย จากตัวแปรที่เรามีก็คือ หนึ่ง มันมีหลายคน สอง พวกนี้มันถูกยกยอเป็นเทพเจ้า สาม พวกนี้มันเข้าถึงพลัง cosmic ได้ และ สี่ Eternal จะเป็นตัวเปิดสู่จักรวาล cosmic ผมก็เลยลองทำการประมาณการคร่าวๆดูนะครับ ซึ่งใช้เวลามากกว่า สอง นาที คือหยอกจริงๆกูใช้มากกว่านั้น ผลที่ออกมาก็ปรากฏว่าเหล่า Eternals ในจักรวาล mcu หรือว่า Marvel Cinematic Universe เนี่ยระดับพลังนะครับน่าจะเทียบเท่าหรือสูงกว่า โตในร่างของ Infinity War นะไม่ใช่โตในร่างถังเบียร์ ถ้าถามว่าทำไมมันไม่เก่งกว่านี้นะครับเหตุผลก็คือ หนึ่ง ถ้ามันเก่งกว่านี้สมมุติว่าถ้ามันเก่งเท่าอ่า Captain Marvel เนี่ยแล้วมันมีกันเป็นสิบนะครับ จักรวาลหนังเนี่ยไม่ชิบหายเลยครับคือแบบมันจะเขียนบทกันยังไงคุณลองนึกภาพดิแบบมีตัวเท่าที่เก่งเท่า Captain Marvel Captain Marvel แหละขอโทษ บินว่อนกันไปแบบทั่วฉากอะคือโอ้โหมึงไม่ต้องทำอะไรกันแล้วคือแบบให้พวกมันแบบสู้กันปิ้วปิ้วปิ้วหนังจบชิบหายกันหมดหนังไม่ต้องมีอะไรแล้ว เหตุผลข้อที่สองครับ คือเราอ้างอิงจากการที่พวกเขาเนี่ยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเทพซึ่งเทพที่เราเห็นเก่งสุดณตอนนี้ก็คือเฮล่านั่นเองซึ่งถ้าเก่งเท่าเฮล่าเนี่ยมันก็เก่งเกินไปครับชิบหายหมดครับจักรวาลหนัง ก็เลยเหลือตัวเลือกแค่โธร์นั่นเองคือเก่งมากแต่ว่าไม่เก่งชิบหายนั่นเอง คือถ้ามีตัวละครที่เก่งมากเกินไปในจำนวนที่มากเกินไปเนี่ยการเขียนบทแล้วก็การจัดการเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งยาก เข้าไปใหญ่นั่นเองครับเพราะว่าในหนังกับใน comic เนี่ยมันไม่เหมือนกันคือใน comic อ่ะถ้าสมมุติว่าผมเขียนพลาดเงี้ยเหมือนเหมือนเรื่องของ Beyonder ใน Marvel คือเขียนพลาดปุ๊บกูก็ปามอนใส่โบะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องของความฝันที่เกิดขึ้นมาในโลกของตัวเองอะไรใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นในหนังเว้ยคือคุณจะไม่สามารถแก้ไขอะไรแบบนั้นได้เพราะว่าหนังมันฉายแล้วฉายเลยถ้าคุณจะแก้คุณก็ต้องเรียกนักแสดงเรียกนู่นนี่นั่นมาถ่ายใหม่กองถ่ายมาถ่ายใหม่หมดตังค์ครับผม ถ้าเขียน comic คือคุณก็แค่เขียนลงไปไงไม่หมดหมดแค่ยี่สิบบาทอันนี้มึงหมดเป็นล้านล้าน ใครจะจ่ายจริงปะเพราะฉะนั้นในหนังมันต้องจัดการให้ดีครับซึ่งจากที่ผมคาดเดาความสมเหตุสมผลเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่เป็นเพียงการสมมติฐานที่อ้างอิงมาจากข้อมูลที่มีณตอนนี้และความสมเหตุสมผลเท่านั้น จะจริงหรือไม่จริงอย่างไร เราก็ไม่อาจรู้นะครับเพราะว่าหนังมันยังไม่เข้าฉายนั่นเอง และคุณผู้ชมนะครับคิดว่า Eternals เนี่ยจะเก่งขนาดไหนกัน วันนี้ผม Peacez กับรายการ พิษwatch ขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนให้ผมมีกำลังในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ